ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาไปทำภารกิจลับนะครับผมเพื่อ รับ RP แบบฟรีๆเลยนะครับผมซึ่งภารกิจนี้ก็หลายคนนะผมว่าถึงช่วงนี้ก็น่าจะรู้กันเยอะแล้วนะครับผม ว่าช่องดังๆเขาเอาไปทำคลิปกันเยอะนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะอธิบายให้เร็วแล้วก็ให้เข้าใจแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนไปที่เมืองนี้เลยนะครับไปที่เมือง คาวไม้นะครับผมเพราะว่าเราต้องไปที่บ้านเล็กๆนะครับมันจะมีตู้เซฟแล้วก็มีเครื่องอะไรให้เราไปกดคำว่าตรวจสอบนะครับ ก็ไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ลงไปที่เมืองเลยนะครับผมคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับผมก็จะถึงเมืองแล้วนะครับผมให้เราไปที่บ้านเล็กๆนะครับมันจะมีบ้านเล็กๆอยู่2หลังนะครับที่เหมือนกันนะอีกหลังหนึ่งมันจะไม่มีเครื่องนะครับมันจะมีแค่ตู้เซฟเฉยๆนะครับมันจะไม่มีอะไรนะครับตรงนั้นให้เราไป ตรงบ้านนี้นะครับข้างบนนะครับถ้าไปข้างล่างจะไม่เจอนะฮะให้ไปข้างบนนี้นะครับมันจะมีเครื่องให้เรากดคำว่าตรวจสอบนะครับก็รีบไปนะครับเพราะว่าคนเขาจะมาทำภารกิจกันเยอะนะซึ่งผมทำไปรอบหนึ่งแล้วแหละนี่นะครับผม ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงเครื่องนี้แล้วก็ให้กดคำว่าตรวจสอบนะครับ แค่นี้เองครับผมจบแล้วภารกิจ ของรางวัลจะได้ยังไงนั่นก็คือเขาจะส่งไปที่ ตรงข้อความของเรานะครับซึ่งผมทำไปรอบนึงแล้วนะไม่รู้ว่ามันจะได้อีกไหมนะครับผมทำไปรอบนั้นเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ ก็จากนี้นะครับถ้าเราไม่อยากฆ่าตัวตายหรือว่าอะไรก็ให้เราเล่นต่อไปนะครับแต่นี่คือผมจะฆ่าตัวตายเพื่อที่จะ ไปดูกล่องของขวัญกล่องข้อความนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงนั้นเลยเอาเลยให้ยิงผมเลยผมจะโอเคนะครับผมใครที่ตายหรือว่าเล่นจบแล้วนะครับผมให้เข้าไปที่กล่องข้อความของเรานะครับผม ป๊าบเข้าไปนะครับ มันก็จะมีข้อความมานะครับว่ารางวัลกิจกรรมลับนะครับ ซึ่งผมทำไปเมื่อ1ชั่วโมงก่อนแล้วผมรับไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันอาจจะรับไม่ได้อีกโอเคนะเห็นไหมครับ ก็คือ1คนสำหรับ1 RP ที่เขาจะให้นะครับก็คือผมไม่รู้ว่า RP นี้1วัน ต่อ1ครั้งหรือเปล่าหรือว่า1คนต่อ1อันนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็รับไม่ได้ละใครที่ทำใหม่ๆก็จะรับได้นะครับเมื่อเราได้ RP แล้วก็ ใครที่ใช้ไม่เป็นนะครับให้ไปที่ RP นะฮะ แล้วก็กิจกรรมนะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมทำภารกิจอันที่2นี้ไม่ได้นะครับผมก็กดแค่คำว่าสำเร็จทันทีนะครับผมก็จะใช้ RP ที่เราได้ฟรีๆแล้วก็ยืนยันแต่นี่คือผมไม่มีนะครับผมใช้ไปแล้ว เมื่อเรากดไปมันก็จะสำเร็จแล้วก็กดรับธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับ